สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่วันวันพันกว่าเรื่องนะครับ วันวันพันกว่าเรื่องวันนี้จะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับการไป โคราช นะครับ เพราะ วันนี้กลับมาด้วย ความมึนงงอย่างหนึ่งที่ว่า อยากเที่ยวแต่ มันไม่มีอะไรให้เที่ยว นะครับ จะเข้า topic เลยว่าโคราชไม่มีอะไรน่าเที่ยว นะครับ ซึ่งเที่ยวอ่ะมันมีนะมันมีแค่สถานที่เดียวคืออนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีหรือที่เรียกว่าย่าโมนั่นเองนะครับ ซึ่งไปไหว้กันมาแล้วนะครับ อันนี้คือไปกับที่ทำงานนะครับเนาะคือไปไหว้กันมาแล้วแหละ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนั่นก็คือ มัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ แทบจะไม่มีที่ท่องเที่ยวนอกจากของกินนะครับ อาจจะมีอีกหนึ่งสถานที่นั่นคือเซฟวัน นะครับ ซึ่งตลาดเซฟวันก็ มันก็เป็นตลาดอะเนาะซึ่งเราทำคลิปแยกไว้แล้วที่รายการหิวเว้ยเฮ้ยนะครับเนาะพาเดินตลาดนะครับ ทีนี้ วันนี้กลับมาก็แบบมันไม่มีอะไรน่าสนใจที่จะเที่ยวนอกจากแบบเที่ยวตามทาง ถามว่าฟาร์มโชคชัยน่าเที่ยวไหม สำหรับคนอายุ 20 กว่าๆ30 ต้นๆเนี่ย เราว่าเฉยๆนะครับมันเฉยมากเนาะ มันรู้สึกแบบไม่รู้จะทำอะไรกับถ้าไปฟาร์มโชคชัยไม่รู้จะทำอะไรนะครับก็เลยไม่ไปก็ตีรถจากโคราชมากรุงเทพใช้เวลาเพียง 2 ชั่วโมงครึ่งเกือบ 3 ชั่วโมงนะครับออกจากตรงนู้น 11 โมง นะครับมาถึง ที่กรุงเทพเนี่ย บ่าย 3 นะครับมีแวะพักกลางทางอยู่แป๊บหนึ่งนะครับเพื่อที่จะเติมน้ำมันแล้วก็ยิงเข้ากรุงเทพนั่นเองนะฮะก็ เป็นคลิปสั้นๆเนาะอยากเล่าประสบการณ์การเที่ยวการไปทำงานโคราชแล้วไม่ได้เที่ยวนะครับเอาไว้แค่นี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่องพฤกษ์ซ่าด้วยนะครับ แล้วก็มาพบกันใหม่กับรายการวันวันพันกว่าเรื่องได้ใหม่ครั้งต่อไปจนกว่าจะมีเรื่องมาเล่า นะครับขอบคุณและสวัสดีครับ